Highlight of the Month Entertainment Variety ประจำเดือนพฤษภาคม เกาะติดโค้งสุดท้ายของรายการเรียลิตี้ประกวดร้องเพลง ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในอเมริกา American Idol ถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศ ให้คุณได้ร่วมลุ้นพร้อมผู้ชมทั่วโลก American Idol ซีซั่น สิบสาม ถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ เวลา เจ็ดโมงเช้า ทาง Starworld HD TOTiptv ช่อง สามศูนย์สี่ รายการสุด Exclusive สำหรับสาวกเจ็ดหนุ่มหน้าใสวง Infinite ที่พร้อมสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้แฟนคลับถึงหน้าจอทีวี This is Infinite ทุกวันอังคาร เริ่มวันอังคารที่ หก พฤษภาคม เวลา สี่ทุ่มตรง ทาง Channel M เอช ดี TOTiptv ช่อง สามศูนย์หก หก นักล่าผีจะพาคุณไปพบกับความอาถรรพ์ครั้งใหม่ในดินแดนจิงโจ้ Haunting Australia ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลา หนึ่งทุ่มตรง เริ่มวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ ทาง Thrill TOTiptv ช่อง ห้าศูนย์ห้า อนิเมะ เรื่องราวของสมาชิกองค์กร อาคาน่าแฟมิเลีย ที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษต่างๆ ต่อสู้กับเหล่าผู้ก่อการร้ายและโจรสลัด อาคาน่าแฟมิเลีย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สี่ทุ่มตรง เริ่มวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ทาง Animax TOTiptv ช่อง สี่หนึ่งห้า ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนพฤษภาคม TOTiptv More than just ที วี.